สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุขุสุขคนเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ทะเบียนรถมาใหม่นะคะเพื่อนๆนะ ทะเบียนเก่ามันเท่าไหร่นะไอ้พอชอทะเบียนเก่ามันจะเป็นพอชอแปดสองเก้าเก้าค่ะ แม่นจะบ่อยเซียน พอพึ่งชอชิงแปดสองเก้าเก้าเนาะ เออ บันนี้นั่นเอ่อ อันนี้ก็สิเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะพอดีว่ารถเราเป็นรถไอ้เนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า ตอนนี้รถของเรามันเป็นรถนักเรียนไง แล้วเราก็จะไปต้องจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนป้าย ไปเปลี่ยนป้ายแล้วก็ไปทำพรบจากรถรถปกติที่มันเป็นรถกระบะ แล้วทีนี้เรามาต่อหลังคาใช่ไหมคะ เออพอเรามาต่อหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย จากรถธรรมดาเราก็จะมีเสียค่าหลังคาขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ แล้ววันนี้เราก็ได้ทะเบียนใหม่มาค่ะเพื่อนๆ ทะเบียนเก่าเราก็คือพอพึ่งชอชิงแปดสองเก้าเก้านะคะ ขอโทษนะคะเสียงแหบ พอดีบ่ค่อยสบายไหมยังบ่หายคัก ตอนนี้สามีเพิ่นก็กำลังสิเปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนทะเบียนใหม่นี่ค่ะเพื่อนๆ อันเก่าก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันเก่า เอาออกหรือยัง อ๋อ อันเก่าคืนไปแล้วนะคะ อันเก่าก็ได้คืนเข้าไปแล้ว อันนี้ก็ทำทำใหม่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทะเบียนมาใหม่ก็คือ อะไรบอลอเลยเหรอ บอลอสี่สองสี่หกหนึ่งออกไปบางยาหันแม่นบ่พี่ บอกเห็นบ่ล่ะบอกให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆดอกค่ะเตือไผอยากลองเสี่ยงโชคป้ายทะเบียนใหม่เนาะค่ะเนาะบางเทื่อตัวเก่ามันก็อาจจะออกแต่ว่าคันไผซื้อเป็นกลับหน้ากลับหลังมื้อนี้เจ๊ตังก็บ่มีหยังให้เบิ่ง <laughs> มีแต่ป้ายทะเบียนค่ะ เป็นป้ายทะเบียนปกติจะเป็นขอนแก่นนะคะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกาฬสินธุ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ เอ่อมันจะมีเลขอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ อะไรนะเนี่ยหกหกสองศูนย์หกหกสองสองเจ็ดเก้าค่ะ อันนี้เป็นไอ้รหัสน่าจะเป็นรหัสนัมเบอร์นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะวันนี้ก็เปลี่ยนทะเบียนรถ คันอีกคันหนึ่งยังไม่เปลี่ยนค่ะ ก็อยากเปลี่ยนอยู่ อันนี้จะเป็นทะเบียนเก่านะคะ เอ่อ ตัวเดิมมันนะคะ เพื่อนๆ ตัวเดิมที่เอาออกก็คือเลขทะเบียนแปดสองเก้าเก้านะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เป็นสองสี่หกหนึ่งนะคะ เลขตัวถังรถก็ เอ่อแปดศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์สองสี่เอ้า คือมีสองสี่หลายแท้วะ รถเจ้า เนาะ อันโตใหม่นี่ทะเบียนสองสี่เฮ้ยโตเก่ากับเลขตัวถังรถมันศูนย์ ศูนย์สองสี่ไหม แปดศูนย์ศูนย์หกแปดสองสี่ไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็คือมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าไปเปลี่ยนทะเบียนรถมา ทะเบียนใหม่ นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะไปมีรถปิกอัพอยู่แล้ว อยากจะไปทำ เปลี่ยนติดต่อหลังคาก็สามารถไปทำได้เลยนะคะ จากไอ้ที่เรา ทำปกติไม่มีหลังคาเป็นรถส่วนบุคคลเราก็ไปต่อหลังคาเพื่อมาวิ่งนักเรียนได้ค่ะ เขาก็จะเปลี่ยน เอ่อทำพา พรบให้แล้วก็ไอ้เพิ่มหลังคาให้นะคะ วันนี้ก็ใช้จ่ายไปเป็นใช้จ่ายไปเท่าไหร่พี่ ทั้งไอ้ต่อ ภาษีกับบวกหลังคาไปด้วยนะ
สี่พันห้า
สี่พันห้าเป๊ะเลยเหรอ อ๋อ เอาปกติอันนี้มันสองสองพันสามร้อยเก้าสิบสามบ่ เอาเพิ่มหลังคาไปได้เท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดมันสี่พันห้าเท่าไหร่ละ
อ๋อ รวมเบ็ดเสร็จ ปกตินี่ไอ้ค่าหลังคามันจะเพิ่มไปแค่พันเดียวเด้ล่ะ แสดงว่ามีอาจจะมีรายละเอียดอย่างอื่นค่ะ เสียไปประมาณสี่พันกว่าบาทวันนี้นะคะ ใช้จ่ายเกี่ยวกับรถไปประมาณสี่พันกว่าบาท โอเคค่ะเพื่อนๆ มันบ่มีหยังก็เลยมาเว้าให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ นี่ก็ไปต่อมาเรียบร้อยค่ะ กรมขนส่งทางบกมาเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากก็มาเล่าสู่กันฟังว่า เรามาเปลี่ยนป้ายทะเบียนจากเอ่อ ขอนแก่นมาเป็นกรุงเทพนะคะเอ้ยไม่ใช่ เว้าผิดไปนาเทคข่อย จากขอนแก่นมาเป็นกาฬสินธุ์ เว้าพะเว้าใส่รถเจ้าของไหม โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า